ให้แม่บ้านที่ขอนแก่นให้เพิ่นได้ใช้แหละพี่น้อง ก็ให้เพิ่นเอาไปใช้เลย แบบว่า เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่หั่นเนาะ เพิ่นก็ดูแลบ้านให้แม่นบ่ บัดทีนี้บางเทื่อนั่นก็ใช้เพิ่นไปซื้อนั่นซื้อนี่ให้ บางเทื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้องคะ แล่นไปซื้ออันนั้น ไปสั่งของ ไปอันโฮมโปร หรือว่าไปซื้อของอยู่อันร้านก่อสร้างวัสดุอิหยังต่างๆ เสีย ลาวก็ใช้รถขี่ไปสั่งของให้จั่งซี้นะ บัดทีนี้พอจักหน่อยเนี่ย เฮาสิได้มาลำออกคอนเสิร์ตแล้วแม่นบ่ บัดทีนี้ก็สิแม่นบ้านขอนแก่นก็สิได้เที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยขึ้น ดู๋ขึ้นพี่น้อง ก็สิได้ใช้ลาวไปซื้อกับข้าวกับน้ำโน่นนี่นั่นนั่นล่ะพี่น้องคะ ว่าง่ายๆ ก็คือให้เพิ่นเป็นผู้ดูแลบ้านอยู่ขอนแก่นให้เป็นหลักนะคะ ก็มาถอยมอเตอร์ไซค์ให้ลาวพี่น้องเอ้ย ลาวบ่ฮู้เด้ว่าข้อยมาซื้อนี่ ลาวบ่ฮู้เด้ คุยกันไว้ซื่อๆ แต่ว่าบ่ทันได้อันเพิ่นขอนั่นแหละ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้รถ เพราะว่าเพิ่นน่ะบ่มีรถขี่ รถเพิ่นพัง บ่มีรถขี่ไปหั้นไปนี่จั่งซี้นะ ก็เลยว่า อ๋อจ้า ก็อ๋อจ้า จ้าไว้ซื่อๆ บ่ทันได้บอกว่าจะซื้ออีหยังจั่งใดจั่งซี้นะ วันนี้ก็เลยนะคะ มาดู มาขอนแก่นแล้วก็เลยมาซื้อล่ะ ซื้อไปให้ลาว โอเคพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามารอ เพราะว่าตอนนี้พนักงานกำลังไปเอารถอยู่ สั่งแล้วค่ะ สั่งรถแล้ว ให้มารับรถค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นบ่ค่ะ
อันนี้ของนะคะ
ได้รถคันใหม่ ได้รถคันใหม่ เป็นจังไดค่ะ ดีใจบ่ จะไห้ไหมล่ะ เอา ขับขี่ปลอดภัยแบบนี้นี่จ้า เดี๋ยวเพิ่นสิโทรหา อันนี้ก็สิเอาไว้ขี่ซื้อของเข้าบ้านนะพี่น้อง ดูแลบ้านให้กัน ไว้มันใช้ส่วนตัวเพิ่นละ ใช้ครอบครัวเพิ่นละนะ ยามแพ้วฝากไอ้นี่ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ ดูแลบ้าน ไปซื้อของ แล้วเดี๋ยวก็เฮ็ดก่อสร้างโน่นนี่นั่น เพิ่นก็แล่นไปสั่งของสั่งนั่นสั่งนี่ให้นะคะ แล้วก็สิไปเฮ็ดเรื่องไฟบัดทีนี้ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดเรื่องไฟให้ เพิ่นมาขออันนั้นแล้ว มื้อนี้ก็ธุระขอนแก่นก็คือมาไฟฟ้า แต่ว่าบ่ได้ไปไฟฟ้าเด้ ไอ้ทะเบียนบ้านเสีย <laughs> เลยได้มาอันที่ว่าการ แล้วๆ บัดทีนี้เฮ็ดธุระแล้วเรียบร้อย เอา ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เบิ่งรถดีๆ เด้อ รถหลายๆ จ้า จ้า
ครับ
เลขกุญแจบอกเขาแล้ว
เลขกุญแจยังครับ
เลข เดี๋ยวจะให้เพิ่นบอกก็ได้ เพิ่นส่งมาบอกก็ได้ เลขกุญแจ
อ๋อ นี่บอก ถ่ายเลยได้แหละ
<laughs>
ไม่อยู่กุญแจ นี่เลขมันบ่ คือรถไงบ่
นี่อยู่ติ
มันคือรถไงบ่
อ๋อ นี่ไง
ซูมเอา
โอ้โห เลขกุญแจ เออ เลิศคือเลขสวยเด้อ อุ้ยเลขสวยนะ
สวย
11นะ
ทะเบียนตามไม่ให้หลังกันบ่ สีแดงดำ
โอเคจ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ถ่ายรูปปะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ